ครับสุดท้าย
ก็อย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวนี้มันมีอาชีพเนาะของผู้ชายที่แบบว่าเราเขาเรียกว่าต้องโชว์อะต้องโชว์ศักยภาพกันเยอะเนาะ
อ่า อ่านี่นี่เข้าเรื่องแล้ว
บาร์โฮสตอนนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหม
ฮะปกติ
อืม
ก็ต้องมีลูกค้าต้องเจอลูกค้า
อืม
ทีนี้สุดท้ายมันต้องใช้งานเนี่ย
อ่า
แล้วเราก็ต้อง
นี่ส่งเสริมแล้วนะเนี่ย
เอ่อไม่ไม่เราเราพูดถึงเอาตรงๆนะนะ
อ่าโอเค
ทีนี้มันก็มีเรื่องของการใช้งานทุกวันนี้
ฮะ
โอเค
การที่คนก็ต้องเห็นของลับเราอยู่แล้ว
ฮะ
นะฮะทีนี้ถ้า เรามั่นใจ
อืม
เรารู้ว่าของเราดีเราหล่อเนี่ยชีวิต ก็จะง่ายขึ้น
อืมครับ
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเทาอาชีพขาวทุกอย่างนะ
ฮะ
สุดท้ายแล้วเรื่องปัญหาเขาเรียกว่าเตียงหักก็เป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญสำคัญนะ
นะครับบางคนหย่าร้างกันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองอย่างเดียวนะ
อืม
เป็นเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ใช่
นะครับ
เรื่องบนเตียงเป็นปัญหา
ใช่นะครับแล้วก็ในเรื่องของ stress ความเครียดของแต่ละวันนะครับถ้าเราได้ปลดปล่อยแบบดี
ความเครียด
ถูกธรรมชาติสุขภาพร่างกายเราดีเนี่ยผมเชื่อว่าชีวิตของเราเนี่ยในการดำเนินการทุกวันก็จะดีขึ้นด้วย
อ่า
นะครับ
ฮะ
นั่นแหละที่เขาเรียกว่า men health นะครับก็คือสุขภาพของผู้ชาย
อ่าฮะ
นะครับบางทีเราพูดง่ายๆเนาะผมก็เป็นคนเที่ยวคนหนึ่งเนาะตรงนั้นเนาะการที่เราไปเที่ยวเราต้องใช้เงินหรืออะไรก็แล้วแต่มาซื้อความสุขสุดท้ายถ้ามันไม่ตอบโจทย์เนี่ยก็เสียตังค์ไปฟรีใช่
ครับ อืม ก็จบ หาเนี่ย
ดังนั้นเราเอาเวลามาดูแลสุขภาพที่ Dermato Clinic
ดี ที่ต้นเหตุไปเลย
นะครับ
ที่
อ่า
อย่างใช่อย่างน้อยเนี่ยปีละครั้งก็ยังดี
Eternity Clinic อ่าฮะ
เสริมความมั่นใจนะครับหล่ออย่างเดียวไม่พอ ต้องแข็ง
อ่า
ทนด้วย
อ่า หน้าตาหล่อแล้วข้างล่างต้องดี
นานๆนานๆครับผมครับ
อ่า ตอนนี้เบอร์หนึ่งมาเจอกันนะครับพี่นิกกี้เบอร์หนึ่งเซ็กซี่โบพี่หมอนี่เขามีฉายาได้ไหมครับถามเลยครับ
อะอะไรนะ
ผมผมผมไป search ข้อมูลพี่พี่เบียร์มีฉายาได้เป็นอะไรนะ
ว่า
บิดาไอ้เจ้าพ่อแห่ง
เจ้าพ่อ upsize
เจ้าพ่อ upsize ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นเขาจะเป็นเจ้าพ่ออัปเกรดประมาณนั้นเพราะว่าทำไมที่มาของอันนี้เพราะต้องเข้าใจว่าเวลาเราคุยเรื่อง
อ่าเจ้าพ่ออัปเกรด นั่นไงอยากรู้อ่ะ
สมรรถภาพทางเพศมันมีอยู่กี่ขาใช่ไหมอ่าฝั่ง
ปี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 นี้ผมขอสักสิบเอ็ดได้ไหม
ฝั่งแข็งก็ทำแล้ว ถ้าทุนมาเก้าจริงถ้า
สิบเอ็ดนิ้วได้ไหม
ต้องสิบ
ทุนถ้าทุนมาเก้าจริงผมทำสิบเอ็ดได้
เพราะ
อ่า
เพราะเดี๋ยวนี้เขามีเก้ากันเยอะแล้ว
อ่า
อ่าเนี่ยนะเนี่ย
ผมอยากจะเพิ่มอีกสักสองอินช์สองนิ้ว
ได้ทำได้ไหมครับ
สิบเอ็ดได้ไหม
อ่ะผมได้สิบสองอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเอาไปเลยพอดี
เดี๋ยวเข้าห้องเลยครับพี่
สิบสองเลยนะ
อ่ะพูดจริงเพราะเราจะบอกว่าอันนี้เมื่อกี้บอกหลังเร็วผ่าได้ใช่ไหมค่าเฉลี่ยของการเพิ่มความยาวเนี่ยโดยเทคนิคอ่ะ
อืมอืม เออ อืม อืม
มันเพิ่มได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุนเดิม
อืม ครับ
งั้นถ้าเขาบอกว่าเขาเก้านิ้วอ่ะผมทำสิบสองให้ได้
อ่า
อืมเดี๋ยวผม
อ่ะสิบเอ็ดน้อยไปนะขอสิบ
ปีนี้จะเพิ่มขา
โอเค
ปีนี้จะเพิ่มขา
อ่าอันนี้เป็นเรื่องแซวนะแต่จริงในเชิงเทคนิคเนี่ยเรื่องของการแก้หลังเร็วสามารถรักษาถาวรได้มีเทคนิคนะครับส่วนเรื่องตัวเรื่องของตัวทำยาวเนี่ยมันมีเทคนิคในทางการแพทย์ในเรื่องของการสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ในคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจ
ครับ
ว่าในเรื่องของเอ้ยขนาดไม่ไม่มั่นใจแก้ปัญหา